ข่าวนี้นะครับบอกเลยว่าแข้งเชลซีเกมยกแก๊งนะครับ เพิ่งจะรู้นะครับว่าเงื่อนไขในการเซ็นสัญญานะครับของเชลซีนะครับของนักเตะเชลซีในยุคของเสี่ยต๊อดนะครับตั้งแต่เสี่ยต๊อดเนี่ยเข้ามาบริหารทีมนะครับได้ใส่เงื่อนไขนี้เอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นโดนทุกคนนะครับเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนักเตะทุกคนจะโดนหั่นค่าเหนื่อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ทุกคนในที่นี้คือทุกคนตั้งแต่ที่ บอร์ดบริหารใหม่เข้ามาเซ็นนะครับหมายความว่าประมาณ สิบเอ็ด คน สิบสอง คนที่เขาเซ็นเข้ามาใหม่นะครับรวมถึงที่เพิ่งต่อสัญญาด้วยนะไม่ได้หมายความว่าโดนทั้งสโมสรนะฮะบางคนก็ถ้าเกิดยังมีสัญญาอยู่ตั้งแต่ยุคโรมันอับราโมวิชนะครับก็รอดตัวไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ต่อสัญญาใหม่หรือว่าคนที่เซ็นเข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยโดนหมดฮะ ลดค่าเหนื่อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากการที่ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเรียกได้ว่าเซ็งกันเป็นแถวเลยก็ว่าได้ เซ็งกันเป็นแถวเลยก็ว่าได้มันก็เป็น อะไรที่สมน้ำสมเนื้ออยู่นะครับเป็นเป็นถ้าจะบอกเป็นบทลงโทษเหรอมันดูรุนแรงไปหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นการใช้คำที่ผมว่าน่าจะเห็นภาพที่สุดแล้วคือเป็นบทลงโทษที่อืมในเมื่อ ทีมไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นพวกคุณทุกคนก็ต้องมี ส่วนที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันหมดนะครับก็คือต้องลดค่าเหนื่อยลงมาโดนหั่นค่าเหนื่อยลงมาในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าน่าจะไม่ได้ไปแน่นอนแล้วแหละเพราะยังจุ้มปุ๊กอยู่เป็นทีมอ่าจ่าฝูงของครึ่งล่าง premierleague อยู่เลยนะ ไม่ได้ไปแล้วแหละฤดูกาลหน้านะครับก็ โดนแน่นอนครับก็คนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เนี่ย จะเป็นยังไงกันคงจะเซ็งกันนะแต่ก็ต้องยอมรับแล้วครับเพราะว่า เป็นคนจรดปากกาเซ็นเองนะครับกับการที่ยื่นเงื่อนไขนั้นมาตอนที่เซ็นเอกสารเข้ามานะครับที่เป็นเซ็นเป็นนักเตะใหม่นะครับรวมถึงที่ต่อสัญญาด้วยนะครับ ถือว่าอ่วมแล้วก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่มาคู่พอสมควรในแคมป์สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับและล่าสุดเนี่ยซิลวานะครับเตียโกซิลวากองหลังตัวปู่ของเขานะครับก็ วางระเบิดลูกเบิ้มเลยฮะออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของบอร์ดบริหารนะครับว่าซื้อตัวเข้ามาเยอะเกินไป คือขนาดห้องแต่งตัวมึงจะพอไหมอะห้องแต่งตัวแค่นั้นนะครับน่าจะขี่คอกันเลยมั้งนักเตะนะครับมันเยอะเกินไปครับ การซื้อตัวมากเกินไปเนี่ยเลยทำให้ทีมไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับแล้วมันทำให้ทีมแตกเอารอวันที่จะแตกเอาด้วยนะครับคือเขาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของบอร์ดบริหารแบบเต็มข้อว่างั้นเถอะฮะซึ่งซิลวานะครับก็บอกว่า นักเตะเชลซีไม่มีความสุขเลยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามีนักเตะเข้ามาใหม่ๆแล้วพวกเราจะดีใจนะครับมันเยอะเกินไป เพราะว่าทีมจะต้องปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับคนนู้นให้เข้ากับคนนี้คือมันไม่รู้จะเลือกใครเป็นเซนเตอร์ดีครับกับการวางกลยุทธ์ของนักเตะเชลซีในยุคนี้นะครับซึ่งซิลวานะครับก็ได้บอกว่าเห็นใจแฟรงค์แลมพาร์ดมากเลยนะครับคือไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่แฟรงค์ไม่ได้แบบกากเกินหรือว่าไม่ได้เก่งขนาดไม่ได้แบบอ่อนขนาดนั้นนะครับแต่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าจะมาคุมเชลซียุคนี้เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมีการบ้านให้ทำเพียบเลยฮะ โหเอาใจช่วยนะครับแฟนๆเชลซีนะครับให้ผ่านไปให้ได้นะครับโอ้โหผมนี่แหละฮะการซื้อตัวนักเตะเนี่ยเคยเห็นแต่ในเกมเนอะซื้อเข้ามาเยอะเกินแล้วก็ทีมมั่วซั่วไปหมดเลยไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับดูอย่าง Nottingham Forest สิ ฤดูกาลนี้นะครับที่ตอนเริ่มต้นฤดูกาลนี้ซื้อนักเตะเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับจนตอนนี้ก็คั่วบ๊วยอยู่นะ <laughs> แล้วเป็นยังไงครับเชลซีเหมือนกับเอาทำบ้างนะครับ ก็เลยกลายเป็นขั้วกลางตารางอยู่ตอนนี้เลยนะครับคือไม่ควรจริงๆไม่ควรจริงๆนะครับกับการใช้เงินสเปะสปะนะครับแทนที่จะซื้อนักเตะแบบ ระดับโลกเอาเงินเนี่ยไปทุ่มซื้อแบบตัวเจ๋งๆมาเลยนะครับสักเต็มที่อ่ะไม่ถึงห้าคนเอาก็พอเพราะว่านักเตะชุดเก่าของเชลซีก็เก่งอยู่แล้วอ่ะก็ระดับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะฮะเอาแค่แบบพอทดแทนก็พอนี่เล่นพี่พี่เล่นซื้อมั่ว <laughs> ซื้อแบบหืม เหมือนฟอกเงิน <laughs> ซื้อมั่วเลยนะฮะมันก็เลยเละอย่างนี้ไงนะครับไหนๆจะโดนลดค่าเหนื่อยกันอีกในฤดูกาลหน้านักเตะใหม่ๆที่ต้องรอปรับตัวกันอีกโอ้ นานอีกนานฮะอีกนานต้องขอพึ่งปาฏิหาริย์แล้วครับเชลซีถึงจะกลับมาได้แบบทันตาเห็นเลยนะครับในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยแฟนๆเชลซีนะครับแล้วก็เอาช่วยกุนซือคนใหม่ของเชลซีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ไม่รู้จะอยู่ได้จนอีกนานเท่าไหร่นะครับฤดูกาลหน้าอาจจะเปลี่ยนแล้วละมั้งดูทรง นะฮะใครเข้ามาก็เหนื่อยอ่ะตอนนี้เชลซีนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเก่งจริงมีบารมีมากจริงทำการบ้านได้อย่างดีจริงถ้าสามารถเค้นศักยภาพของนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้ขึ้นมาได้นะครับผมว่าลุ้นแชมป์ได้เลยเชลซีเพราะว่าแต่ละคนนี่สุดๆทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่า ยังไม่รู้จะทำอะไรกันเท่านั้นเอง <laughs> เพราะ คือต่างชาติต่างภาษาแล้วเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันยังงงกันอยู่นะครับฤดูกาลหน้านี่ก็ขอให้กลับมาสู่ top six ให้ได้นะครับ